ข้างหน้าก็จะลูกของเลย ไปเยอะหน่อย ไปเลย
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะบ้านหลังนี้ก็คือน้องจะนอนอยู่ตรงนี้ มันขุดระวังแรงแงงอยู่นี่น้ำสีกระเดียนน้ำไก่น้ำกาอยู่ตรงนี้
ฉะนั้นเพื่อที่จะได้ทำ
อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นเชื่อในสิ่งที่
นี่ถ่ายอยู่
ญาติโยม โอ้หลวงพ่อพระครูศรีรัตนจารย์เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเมตตาเดินทางมาถึงขอต่อไปการต้อนรับพระเดชพระคุณ เดินทางมาถึงแล้วเป็นที่ดีครับการนี้ และก็เป็นทีมงานสุดยอดลูกลำเพลินประจำที่วัดดอน มา
ตอนนี้แดดฝนตกเนี่ย
นมัสการครับขออนุญาต
เจริญพร
ขออนุญาตพระคุณท่านนะครับพระคุณท่าน เสียงนะครับจากร้าน ตักไข่ ปลา อาโชคนะครับเอาละนะครับอุ๋งอิ๋งรัตนภาออกแล้วนะครับที่ร้านตักไข่ปลาอาโชคนะครับเสียเยอะเสียอานะครับตอนนี้ก็กำลังตักไข่เสียเยอะเสียอาตักไข่ นะครับอีหลามาแล้วอีหลามาแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับพี่น้องครับ เชิญที่ร้านตักไข่ปลาพาโชคพี่น้องจะได้ถ่ายรูปกับกีฬาน้อยนะครับ มาครับบัตร20 บาทนะครับ20 บาทเท่านั้นนะครับร่วมทำบุญกับครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยนะครับแล้วก็กีฬาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะครับ
สาธุตะดอมตะดอมมาหับหลวงพ่อรองจังหวัดนะ ยางด้วยขาหลีบนละมือนี้เพราะว่าจะหาใจแล้วอ่ะ พ่อใหญ่กันไส้ ฉะนั้นมา ได้ร่วมกัน และก็ จะให้ เพื่อที่จะได้ มาส่วนนี้เป็นบุญของเรา ได้ร่วมด้วยช่วยกันนี้ก็หลายภาคส่วนที่มีโอกาสได้ทำ เราก็ดูแลต้อนรับเป็นงานใหญ่นะ วันนี้ท่านเจ้าวาด ได้ นิมนต์พระเถระผู้ใหญ่ในจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัดพระเถรานุเถระ มาร่วมกัน เชิญญาติโยมมาตรงนี้ ถึงเราไม่มีไข่ปลาเราก็มีไม้เสียบเงิน ไว้ให้โยมได้ทำ เมื่อมาตั้งปีเดินทางเข้ามาสู่ลานวัดทำบุญก่อนค่อยไปสู่ลานหมอลำวงใหญ่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมด้วยญาติโยมทีมงานบริหาร ก็จะได้มาร่วมกัน ตอนนี้ก็ ท่านเจ้าวาดก็เดินตรวจสอบดูแล ให้ด้วยกัน เดี๋ยวให้เขาเช็คยอดกันก่อน จากนั้นก็จะได้อ่าน ได้อนุโมทนา ไข่ปลานี้เป็นไข่ปลามหัศจรรย์โยมนะ จะออกลูกเป็นปิ่นโต จะออกลูกเป็นเสื้อผ้า จะออกลูกเป็นสไลด์และครับฉะนั้นญาติใครไปจับแล้วก็จะได้ฉะนั้นนี่คือส่วนที่เราจะได้
เช็คสอง ขออนุญาตพระคุณเจ้านะครับ
เจริญพร
เสียงจาก ร้านตาไข่ปลานะครับ ออกแล้วรางวัลใหญ่ออกแล้วนะครับเพราะว่าผู้ใดใหญ่เท่าไหร่ก็ต้องนอนมันครับคือหมอนครับ ออกแล้วนะครับหมอนครับ
นะ
น้องอุ๋งอิ๋งได้หมอนเอง แม่หน่อยจะมอบนะครับแม่หน่อยจะมอบผู้โชคดีนะครับขอบคุณครับรางวัลใหญ่ออกพี่น้องครับ20 บาทเท่านั้นนะครับร่วมทำบุญกับครอบครัวของพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะครับที่
สาธุสาธุ
ร้านตักไข่ปลาพาโชคนะครับได้ทั้งหมดก็จะ นำถวายนะครับทางวัดทุกบาทนะครับมอบให้กับทางวัดนะครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุ คนใจบุญ อยู่ที่ไหนที่นั้นเอง ตอนนี้รถกำลังเดินทางเข้ามาอะไรคุณครู ไม่ต้องหมดตรงนั้นเลย ทางเครื่องเสียงนั่นนะ ฉะนั้นเชิญเจริญพร ทำไมก็ เกินไปนอกที่นี่ ฉะนั้นเพื่อให้ได้เกิดขึ้น เพื่อสาธารณะท่านโยมสาธุ ก็จะได้อันนี้เท่าไหร่นะ โอ้นิมนต์นิมนต์ครับ คุณโยมธีราพรบัวแย้มใน 2,000 บาทนะ อนุโมทนาคุณสมคิด สีหอม100 บาทหมู่ 5นะ สีหอม มัน ไม่ชัด
อันนี้ต้องใช้ไม้เพราะคนเตี้ย
คุณโยมละไม ทองเดือนบอก
ขออนุญาตพระคุณเจ้านะครับ ขออนุญาตพระคุณเจ้านิดนึงครับ
นี่บอกกกไม่ใหญ่เลี้ยวไปเป็นกกไม่ใหญ่นี่บอก กกไม่ ต้นคูนเพิ่นว่ากกไม่ยี่หมองซุ่มประตูวัดไหน ต้นคูนบ่แถวนี้บ่ต้นคูนบ่ เพราะว่าน้ำมันยื่นเข้าไปในถนน
อยู่ตั้งแต่วันนั้นเลยเนี่ย
แม่นอยู่ที่นี่เหรอพ่อ
อยู่ตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
ไม่ค่ะกลับบ้านเพิ่งมาเมื่อคืนนี้ค่ะ มาถึงเมื่อคืน
มาตักไข่ปลาอีกละ
ไข่ปลาพาโชคด้วยจ้ะหน่วยละ20 บาทจ้ะ
จุดปุดเลยบ่ลูก
ผมรู้เนาะ
เอาประชาสัมพันธ์นะครับที่ร้านตักไข่ปลาพาโชคนะครับร้านที่ตอนนี้นะครับร่วมบุญนะครับพ่อเอกแม่หน่อยครัวของพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่จัดขึ้นเมื่อนี้นะครับพี่น้องร่วมทำบุญนะครับบัตรราคา20 บาทเท่านั้นนะครับ20 บาทของท่านร่วมทำบุญนะครับรายได้ทั้งหมดก็จะ นำถวาย ให้กับวัดหนองคูนะครับวัด20 บาทพี่น้องครับพัดลม20นะครับเครื่องซักผ้า20นะครับ บัตร20 บาทนะครับ นะครับเชิญนะครับเชิญนะครับบัตร20 บาทเท่านั้นเองครับ
ห้องเพลงเก่งบริษัทน้องของเราของเราหน้าเลย คุณอุบลไมตรี200 บาทบ้านน้องครู อนุโมทนาสาธุสาธุ ฉะนั้นญาติโยม ขอบพระคุณ หลวงพ่อพระครูวรธรรมคณารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ อนุโมทนา 2,000 บาทขอบพระคุณในเมตตาอย่างสูงยิ่ง ฉะนั้น
ขออนุญาตพระคุณเจ้านะครับ ครับ มีนะครับ รางวัลพิเศษจากซอกุ้งนะครับมี ภาพถ่ายของน้องหญิงซอกุ้งนะครับซอกุ้งจะนำภาพถ่ายสองภาพนี้มาเป็นรางวัลพิเศษตอนนี้ซอกุ้งเตรียมจะหย่อนสลากนะครับผู้ใดเป็นผู้โชคดีได้ภาพ รับจากมือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับซอกุ้งเตรียมมาแล้วครับ มาเวลาเตรียมสลากรุ่น เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่คุณแม่ครับเอาขอไข่มาจากสองไข่นะครับเดี๋ยวจะใส่สลากนะครับเรียนเชิญแม่หน่อยที่สอกุ้ง แม่หน่อยเชิญที่สอกุ้งเลยครับ สองไข่ครับ
20 บาทค่ะบาท20 บาท อันนี้ FC จากนากลาง FC จากนากลาง เอามาเดี๋ยวเราทำบุญต่อ นะคะลายเซ็นน้องโดยตรงนะคะ ถ้าอยากดูไปดูในคลิปช่องเสียนนท์นะคะ เจอได้แน่นอนนะคะ
แล้วก็เปิดให้
ลายเซ็นนี้สดๆหน้า
ให้เขาเปิดให้ลูก แล้วก็เปิดดูนะป้า ต้องมี มาเด้อค่ะ มาตักไข่น้ำกันบ้านใกล้บ้านเคียงมาเด้อ
แอดทิปวอนบอ
ลูกสาวหล่างามบ่ถ้าลูกสาวงามกดเลขหนึ่งมาให้เด้อค่ะ
ได้มา ได้มา
รักลูกมา
นึกว่าจะออกไลฟ์ไม่ได้ ค่ะกระดาษมีบ่
ได้มา
แกเราใส่แกเราใส่
ซ้อมซ้อมซ้อม
โอ้ยแบ่งกันตรงนี้แล้วเนาะ มาเลยค่ะจับฉลากฉลาก20 บาทจ้า
ตักได้เยอะแค่ไหนก็เอาลูกเดียวนะครับ
พัดลมเบาเครื่องใหญ่ๆไป ที่นอน มาค่ะมาค่ะ
ลูก สวย
สวยภาพสวยจริงเหมือนตัวจริง
คืองามแท้
ไม่ได้ก็คือเหมือนตัวจริง
<laughs>
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับออกแล้วรางวัลใหญ่ครับพัดลมครับพัดลมนะครับ นะครับผู้โชคดี โอ้ เป็นแม่ครับท่านนี้ครับเดี๋ยวจะได้รับรางวัลจากน้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกหน่อยเดี๋ยวพัดลมครับ มา พัดลมนะครับ เบอร์ของพัดลมนะครับรางวัลใหญ่ออกนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขากำลังมอบนะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วใส่แล้วได้ละช่วงพี่น้องมึง พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผู้มีเกียรติ
ใส่แล้วก็คน
จะเช็คสอบ
หญิงนำโช
รางวัลพิเศษลงไปใน อ่างนะครับเป็นรางวัลพิเศษของรางวัลรูปถ่ายนะครับและอีลาทีลงไปแล้วนะครับสักขีพยานทุกท่านนะครับ
ยืมไม่นะครับเอามาคนยืมไม่นะ
อ้าวอีลาซ่อนมองไหน
วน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 
รางวัลพิเศษนะครับ
วนวนเลยวนเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
ลอยป้อยเอาลอยป้อยเอา
ไม่รู้แน่ไม่รู้แน่เออ
นะครับ
เออ
รางวัลพิเศษนะครับ ภาพถ่ายนะครับของน้องหญิงลงไปเรียบร้อยแล้วขออนุญาตนะครับขออนุญาต น้องหญิงนะครับก็ รางวัลพัดลมให้ผู้ที่โชคดีเมื่อกี้ครับ
โอเคครับหารถครับบัดนี้
ใช่หรือเปล่า
ผู้โชคดีนะครับผู้โชคดีรับพัดลมนะครับ
เลือกสี